พวกเจ้านั้นเป็นประชาชาติที่ดียิ่ง ซึ่งถูกให้อุบัติขึ้นสำหรับมนุษยชาติ โดยที่พวกเจ้าใช้ให้ปฏิบัติสิ่งที่ชอบ และห้ามไม่ให้ปฏิบัติสิ่งที่ไม่ชอบ และศรัทธาต่ออัลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ในช่วงเวลาที่ทั่วโลกกำลังเรียกหาพลังคนหนุ่มมุสลิม ผู้เป็นความหวังของประชาชาติเรากลับพบว่าคำตอบที่ได้รับคือความเงียบงัน
دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا.
แต่ในทะเลทรายแห่งความแล้งไร้ซึ่งความหวังนั้น เราก็ยังมีกล้าไม้ต้นเล็กๆที่ถูกให้ปุ๋ย รดน้ำพรวนดินเพื่อรอคอยวันเติบโตเป็นไม้ใหญ่ โรงบ่มเพาะต้นไม้แห่งความหวังเหล่านั้นอยู่ที่นี่ ค่ายร็อบบานีปีที่สอง
دمدم عليها ربنا رجزا أليم، واجعل علاها يا قوي مثل الهشيم.
เมื่อการมุ่งสู่การเป็น Robbanee คือเป้าหมายหลัก เรามาดูกันสิว่าบนเส้นทางนี้ต้องพบเจอกับอะไรกันบ้าง มีใครบ้างที่ยอมยกธงขาวระหว่างทาง ใครที่ยอมบวชตัวเองออก และใครที่ได้ไปต่อ ทุกชีวิตชาวค่ายจะถูกตีแผ่ในคนค้นค่ายคืนนี้ครับ
واجعل علاها يا قوي مثل الهشيم، دمدم عليها ربنا رجزا أليم، واجعل علاها يا قوي مثل الهشيم. رباه بطشك فانتقم منه عليها ربنا.
ชื่ออามีนครับ มาจาก
ถุงใหญ่ใส่อามินใส่กิฟลีใส่
อ่านี่ของใครนี่ของใคร กอเดส ไม่กอเดส ไม่มีชื่อ มอนมอนมอน
อันนี้ครับ
อันนี้ซิดิกถูกไหมครับ ผิดครับ โอ้คุณซิน ที่รัก ทุเรศทุเรศ ทุเรศทุเรศทุเรศ ทุเรศ ที่รัก ทุเรศที่รักมาสามตัวมาสามตัวสามตัว เราสามทีสามที สามทีเราสามที มาสองตัวสองทีเราสามทีมาสามตัว ตัวสามตัวสามทีสามทีกระโดดสามที
عليها ربنا.
วันนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่เกมเคาน์เตอร์ของน้องนะครับ น้องสองกลุ่มนี้ก็จะต้องปา กระสุนใส่กันนะครับสำหรับผู้ใดโดนกระสุนเนี่ยผู้นั้นก็จะต้องตายลงนะครับ
พวกเราได้มีการวางแผนเรียบร้อยแล้วครับ เราเราจะขุดหลุมแล้วก็ให้แม่ทัพไปอยู่ในนั้นครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมไหนที่สามารถแย่งธงได้ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
نادى الجهاد فلا السلاح يخيفني وعقيدتي لا تقبل استعبادا. نادى الجهاد فلا المقام
ถึงเวลาหรือยังครับที่พวกเราเนี่ยจะลุกขึ้นสู้เพื่อพี่น้องของเรา
هناك تنادى. نادى الجهاد فلا السلاح يخيفني وعقيدتي لا تقبل بها. نادى هناك تنادى. نادى الجهاد فلا الحياة تشدني والحور تملأ خافقي إنشادا. نادى الجهاد فيا لثارات الحمى والنصر في راياتها يتمى. طغى الرشاش في ساح الفدا وهبوا لك الأرواح والأجساد. يا أمتي قبلي فدوني فتية باعوا الحياة.
لها نغم وللنغم ارتياح وقلب لا تفتته الرماح
เราเราดูอาจารย์เนี่ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์กลับมาที่เราฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องปรับ
نازف كالنهر يجري.
พูดเหรอประมาณเนี่ยคือทำยังไงให้ให้อัตลักษณ์ของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ก่อนส่วนหนึ่งครับส่วนนี้ในส่วนของเรื่องการที่จะไป ไปตอบคำถามอยู่ที่ชั้นล่างแต่ว่าไม่เคยลงมาละหมาดเพราะว่าอะไรเพราะว่า
تفتته الرماح.
ฝั่งนี้
ฝั่งขวาเสื้อไหนเกงนะครับฝั่งขวาเสื้อไหนเกง
Pula baju hitam, baju hitam buka kepada baju putih. Baju putih tak boleh, boleh ke baju hijau.
دمدم عليها ربنا.
มีคนอยู่เจ็ดจำพวก ที่อัลลอฮ์จะให้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์คนหนุ่ม ที่ใช้ชีวิตเจริญโตเติบโตมาอยู่ในการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รำลึกถึงอัลลอฮ์และเป็นครับฟาฟาบอนไอนาหู น้ำตาน้ำตาไหลร้อง นึกถึงความ ชั่วที่ตัวเองได้ปฏิบัติมาในอดีต นั่งนึกดู ไม่น่าเลย ไม่น่าพลาดถึงขนาดนี้เลยคิดไปคิดมาแล้วเสียใจ ร้องไห้สักนิด เนี่ยเจ็ดจำพวกนี้อัลลอฮ์จะให้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์
นี่เราเรียนชริอะห์ ความจำเป็นที่ชริอะห์ที่หลักการศาสนาเนี่ยเราให้ดำรงให้รักษาไว้ แต่ฆ่า แต่ต้องจ่ายร้อยบาท รักษาชีวิตชีวิตสำคัญกว่าศักดิ์ศรีและเกียรติยศแต่ที่สำคัญที่สำคัญกว่าชีวิตคือศาสนา เพราะฉะนั้นแล้ว จะดับ หักนี้